บันเทิงมื้อเที่ยง
บันเทิงมื้อเที่ยงวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญคนหนึ่งค่ะ ที่เรียกได้ว่าเราได้ยินแต่ชื่อเขานะกับงานเพลงดัง ๆ มากมายค่ะ อาจารย์ปาล ประกาศิตนั่นเองนะคะ แต่วันนี้ค่ะมาสู่เบื้องหน้าแล้ว ในตำแหน่งศิลปินเต็มตัว ปาล ประกาศิต อาร์ สยามค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ับโอ
ครับ
เอ้ อ
ได้ดูไปแล้วอยากมีเมียน้อย
โอ้โหครับ
อยากมีเมียน้อย ก่อนหน้านี้มีพันท้ายนรสิงห์
เออ พันท้ายนรสิงห์
ใช่ครับ
นะคะ แต่จริงๆแล้วเราได้ยินชื่อของอาจารย์ปาล ประกาศิตมานานมาก เวลา
ฮะ
ครับ
สัมภาษณ์ศิลปินก็มักจะเอ่ยถึงอาจารย์เสมอๆก่อนหน้านี้
อืม ครับ
ใช่ครับ
อยู่เบื้องหลังงานเพลงของศิลปินใครบ้างคะ
ก็มีทับนุ้ยนุสุยนาครับ
อืม
อ่า
เป็น produce แล้วก็เป็นนักแต่งด้วย
ค่ะ
ครับ
มีนุ้ยสุวินา
แล้วก็มีไอซ์อาสยาม
ไอซ์อาสยาม
ไอซ์อาสยาม
กระแต
กระแตกระแตนี่เพลงอะไรอะครับอาจารย์
กระแต
กระแตนี่ใต้ร่มพระบารมี
โอ
โอ
ครับ
้ เพลง้ดีเพลงหนึ่งเลย
แล้วก็ลืมไปว่าหมอใจแฟน
โอ้
อ๋อเหรอ
เพลงนี้อาจารย์ก็อยู่เบื้องหลังด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
แล้วมีใครอีกคะ
มีน้องยิ้มอาสยาม
ยิ้มอาสยาม
โอ้
มีกร
กรธน
กรธนกร
อาสยามครับ
กรใช่ไหมคะ
กรธนกร
อืม
แต่อีกหลายคนเลยแหละพูดมาโอ้โห
หลายคนครับหลายคน
ฮะ
เรียกได้ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังจริงๆ
ใช่ครับผม
งานเพลงดังมากมาย
ใช่
วันนี้มาสู่เบื้องหน้าแล้วอาจารย์
ครับ
ยัง
ก็
ประเดิมเริ่มต้นด้วยพันท้ายนรสิงห์นะคะ
ไงฮะ
ใช่ครับ พันท้ายนรสิงห์นี่ผมแต่งมาเพื่อ ยกย่องแล้วก็เชิดชู
ค่ะ
อืม
ผู้ที่ซื่อสัตย์นะ
ครับ
อืม
แล้วก็ยอมสละชีวิต
ครับ
ตนเองเพื่อรักษากฎเกณฑ์ที่ถูกต้อง
อ่า
แต่วงในบอกว่าจริงๆแล้วเพลงของอาจารย์เนี่ยพันท้ายนรสิงห์เนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์แต่งให้คนอื่นร้อง
ไม่ได้ตั้งใจจะมาร้องเองเลย
เจตนา ฮะ
เออ
เจต
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้นผมตกตกตกใจ <laughs> ตกใจมาก
<laughs> ตกใจมาก ยังไงอาจารย์เล่า
คือวันนั้นนำเพลงพันท้ายนรสิงห์
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ เพลงเพลงแม่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากมีเมียน้อย
อือหือ
ครับ
นำเสนอเจ้านาย
ครับ
คุณพี่เนนสุภชัย
พี่เนนนี่แหละครับ
ฮะ
อืม
บอกเออผมมีเพลงอยู่สองสามเพลง
ค่ะ
อ่า
ลองหานักร้องดูว่าจะเหมาะกับใครแล้วแต่
อ่า
อืม
เจ้านายตัดสิน
หน้าที่ของอาจารย์นักแต่งเพลงก็อาจ
อืม
ครับ
ส่งเพลงไ
เขียนส่งเขียนส่งให้
ค่ะลอง
ป
พิจารณา
ไกด์ลองไกด์ด้วยลองไกด์มา
อ่า
ค่ะลอง
ครับ
เจ้านายบอกเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดดูแป๊บหนึ่ง
ไกด์ด้วย
อืม
ว่าใครจะร้องดี
ค่ะ
ครับ
วันนี้ คิดไปคิดมาเอ๊ะผมว่า ก่อนที่จันปานจะมาเป็นนักแต่งเนี่ยเป็นอะไรมาก่อน
ครับ
อ่า
ครับ
ผมเคยร้องเพลงครับ
นี่พี่เนนถาม
อ๋อ
ผมเคยร้องเพลงอยู่ครับเมื่อก่อน
อือหือ
ฮะ
ประมาณเนี้ย
อ่า
ครับ
เก้าปีสิบปีกว่าๆ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยครับร้องเพลงมา
อืม
เจ้านายก็บอกถ้างั้น จันปานถ่ายทอดเองเลย
อ๋อ
ร้องเองเลยประมาณนั้น
พี่เนนสุภชัยบอกว่าอาจารย์ปาน
ถ่ายทอด
พันท้ายนรสิงห์
ครับ
ร้องเองเป็นเพลงอาจารย์เองไปเลยตอนนั้นรู้สึกยังไงคะ
ร้องเองเลย ถูกต้อง ตะลึงตอนแรกนึกว่าให้เจ้านายมาล้อเล่นได้ไงเนี่ย
อืม
เออ
อืม
ขนาดอยู่ในห้องแอร์ยังร้อนเลยนะ
อืม
<laughs> ล้อเล่นหรือเปล่า
<laughs> คือเรียกได้ว่าเหงื่อออกจากแร้เลย
เออ
ครับ
ทีเดียวเฮ้ย
เอ๊ะ
ใช่ไหมก็ต้อง
จริง
ยังไง
กลับไปก็ต้อง
ปะเนี่ย
ครับ
กลับไปอัดกลับมาอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าต้องกลับไปอัดทำ master ทำทำทำเต็มเต็มมาเลย
ฮะ
อ่าฮะ
ฮะ รู้สึกแปลกไหมครับเมื่อเราเราคุมแต่คนอื่น
แปลกใจ
แต่วันใดวันหนึ่งเราต้องมาร้องเองเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็น เป็นสิ่งที่ มันเหมือนกับหน้ามือกับหลังมือ
อ่
ครับ
มันมันคนละส่วนกัน
า
ครับ
เออ
ก็คืออย่างอย่างเราคุมคุมคนอื่นร้องเนี่ย
ค่ะ
เราจะสั่งเขาอย่างนู่นต้องงี้ต้องงั้นต้องงั้น
อืม
อ่าอ่านัก
อืม
พอตก
ร้องนักศิลปินก็จะโอ้เกรงใจกลัวอาจารย์
ใช่
อืม
เออ
ใช่ครับร้องไห้ไปหลายคนแล้วนะ
เออ
เออ
อ่า
แล้วนี่อาจารย์ทำเอง
วันก่อนนุ้ยสุวีนากับยิ้มมาสัมภาษณ์ในวิทยุ
ทำไม บอกว่า
ร้องไห้เหมือนกัน
ทำไม
ไม่ได้ซาบซึ้งนะโดนด่า
ทำไม โดนด่าทำไมไม่ได้สักที
ดู ดูครับ
ทำไมไม่ได้สักที
บ้าเขาซาบซึ้ง
เออ
เป็นเป็นเป็นลักษณะการทำงานนะ
นี่
ครับ
บางทีแต่ไม่มีอะไรมากนะ
ค่ะ
อืม
ใส่แว่นแล้วแกล้งดุเอา
อ๋อคืออยากให้งานออกมา
อ๋อ
ออกมาดี
ดีใช่ไหมเพื่อจะ control ศิลปินได้
ฮะ
อืม
แต่วันนี้เรามาเป็นศิลปินเองพันท้ายนรสิงห์เนี่ยเรียกได้ว่าในคลื่นวิทยุทั่วทั้งประเทศเนี่ย
อืม
ครับ
ได้รับการตอบรับที่ดีมากรวมถึง แปดสิบแปดจุดห้า ด้วย
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
จนต้องมีงานเพลงใหม่ออกมาในระยะเวลาอันสั้นมาก
ก็คือ
ชื่อเพลง
ครับผม อยากมีเมียน้อยครับ
อยากมีเมียน้อย
วันแรกที่เห็นแผ่นออกมาให้เห็นกันเนี่ย แผ่นโปรโมทตกใจทำไม
ตกใจใช่ไหมครับ
ทำไมอาจารย์ปานถึงอยากมีเมียน้อย
อาจารย์กำลังแบบเฮ้ย
ส่งเสริมหรือเปล่า
อาจารย์ปาลประกาศิตนะ
เออ
ทำไมทำเพลงแบบส่งเสริมให้สังคมไทยมีบ้านเล็กบ้านน้อยอย่างนี้
อ่าหลายคนตกใจดี
เออ
นั่นน่ะสิ
เจหลายท่านไม่กล้าเปิดนะ
ฮะ
อ๋อ
แต่จริงๆเพลงผมอะมีชื่อเล่นนะ
อ่ะ
ว่า
ไม่อยากมีเมียมาก
อ๋
อ๋อ
อืม
อมี
อันนี้ชื่อเล่นแล้วนะคะ
แต่ยาวกว่าชื่อจริงอีก
เพลง
คือไม่อยากมีเมียมากคือหมายยังไงจ๊ะ
<laughs> ก็ ก็ฮะจริงๆแล้วตั้งชื่อมาสองชื่อไม่
เออ
ครับ
อ่า
อยากมีเมียมากกับ
กับ
อยากมีเมียน้อย
เดี๋ยวนะกำลัง
เออ
เจ้านายตัดสินเลย
งงอาจารย์ กำลังงงอาจารย์
ว่า
เอาอยากมีเมียน้อยดีกว่า
ไม่อยากมีเมียมาก
เออ ก็คือก็
อันนี้ตรงตัวอ๋อ
อ่า ก็คืออยากมีเมียน้อยๆ
ใช่ ถ้าอยากมีเมียน้อย
เออ คืออันที่จริงสองอย่างนี้ความหมายเดียวกัน
ความหมายเดียวกันก็คือความจริงแล้วมันคำว่าอยากมีเมียน้อยเมียน้อยเนี่ย
ครับ ครับ
มันแปลได้สองความหมาย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าความหมายในเพลงที่ผมแต่งมาเนี่ย
อืม
คือไม่อยากมีเมียมากก็คือ
อ๋
อืม
อยากมีแค่
อ
รักเดียวใจ
คนเดียว
อ
เดียว
ครับผม
อีกความหืมายหนึ่งก็คืออยากมีเมียน้อยบ้านเล็ก
ม
ค่ะ
บ้านน้อย
คือเมียน้อยเนี่ยเป็นคำนาม
ครับใช่
อ่า
ชู้เอ
ใช่ อ่
ใช่
อแต่เมียน้อยของอาจารย์ปานคือมีเมียน้อยๆคือมีแค่คน
า
คน
เอ
เดีย
เดียว รัก
ว
อ
เดียวใจเดียว
โอ
เอ
ครับ
้
อ
เคลียร์แล้วนะทางบ้านเคลียร์แล้วนะ
ใช
เอ่อ
นะคะ
นะฮะ อ่ะ พูดถึงมิวสิกวิดีโอเพลงนี้หน่อยครับผมนะฮะ อาจารย์ปานเล่นเองด้วย
ก็ ค่ะแล้วก็อืม
เฮ้ย
ใช่
อาจารย์เล่นเป็นพระเอกเองเลยเหรอ
เปล่าครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับอาจารย์ครับ
<laughs> เล่นก็คือ ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นเหมือนแสดงสดมากกว่า
ครับ
อ๋อ
เป็นเหมือนแสดงสดแล้วก็เราก็ขึ้นแสดง
อืม
แล้วก็มีแฟนเพลงมาชมเรา
อืม อ่
อ่า
ประมาณนี้ครับ
าก็คือก็คือเป็นการถ่ายทอดว่าเออนิสัยผู้ช
ไม่ ฮะ
อื
าย
ม
ครับ
ก็ต้องมีปาร์ตี้สังสรรค์
อืม
อ่าใช่
อ่าเล่นหูเล่นตาเป็นเรื่องธรรมดาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ่า
ครับ มีบ้างมีบ้างแต่ว่า ในความเป็นจริงอะผู้ชายไม่มีอะไรมากหรอกครับ
ค่ะ
อืม
แค่หยอกเล่นเท่านั้นเอง
เอ
เอ
พอ
อ
อ
พอหยอกเล่น พอแฟนงอน
อืม
เราจะได้หาเรื่องง้อไงฮะ
อ๋อโอ้โหลึกซึ้ง
อ๋อหากิจกรรมหากิจกรรมทำร่วมกัน
ถูกต้อง
ไม่
จะได้มี
อย่างนี้
เคยรู้มาก่อนเลย
สีสันจะได้มีสีสัน
เออ พูดถึงวันนี้หน่อยดีกว่าอาจารย์อาจารย์ครับคือเราได้บอกคุณผู้ชมไปแล้ว
อืม
ครับ
ว่าเนี่ยปาล ประกาศิต อาร์สยามเนี่ยจะมาบันเทิงมื้อเที่ยงก็เลยมี
อืม
ครับ
คุณผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกว่า
อ๋อ
เคยเห็นอาจารย์ข้างนอกบ้างแล้ว
ครับ
อาจารย์จะมีหมวกมีแบบ prop ของอาจารย์ตลอดเวลาเลย
ฮะ เวลาไปแสดงครับ
จะเป็นไปได้ไหมถ้าหนูอยากจะได้ของเหล่านั้น
อาจารย์อาจารย์
เอ๊ะ
อาจารย์เตรียมเตรียมอะไรมาให้ไหม
หนักใจนะเพราะของนี่ที่รักมากเลย
เออ
อันนี้หมวกก็รักอันนี้ก็
อาจารย์
อ่า
รักมากเลย
ผ้าพันคอก็รัก
ครับ
อาจารย์เตรียมอะไรมาให้เราไหมมีไหมคะ
ไม่มีครับวันนี้ไม่มีเลยครับ
ไม่มี อาจารย์
บันเทิงมื้อเที่ยงอาจารย์
บันเทิงมื้อเที่ยงทั้งทีนะอาจารย์
<laughs>
เหรอ
ด้วยความเคารพอาจารย์
โอ
กราบแล้วฮะ
ทำไม
้
ขอเลยฮะ
อาจารย์ไม่มีมาให้คะ
วันนี้
อ่ะฮะ
วันนี้ตัดสินใจแล้ว
<laughs> อาจารย์ขอขอสักชิ้นสองชิ้นก็ได้นะ
อันนี้
ได้ครับ
เนาะเนาะ
ได้ไหมอาจารย์อันนี้ได้ไหม
อันนี้ได้เลยครับ
อันนี้ได้เลยเหรอ
ได้เลย
ผ้าเป็น
โอ้ได้
เพราะว่า
ผ้าพันคอ
อันนี้ผมผมใส่หัวใจไว้นะ
อ๋
อื
เพราะฉะนั้นถ้าถ้า
อ
ม
ใครรับไปเนี่ยดูแลหัวใจผมให้ดีนะ
อ๋ออาจารย์ให้ผืนนี้ไปเลย
ให้เลยครับ
โอ้เลิ
ผ้า ผ้าผ้าขาวม้าผ้าพันคอผ้าอะไรอย่างนี้
ศ ฮะ
ผ้าพันคอ
ผ้าพันคอเป็น
ผ้าพันคอ
นี่
เอกลักษณ์ของอาจารย์เลยใช่ไหมเอ
เอกลักษณ์ครับเวลาไปแสดงก็มี
อ อาจารย์ขออีกชิ้นได้ไหม ขออีกชิ้น
เอาเป็นหมวกได้ไหมหมวก
หมวก
หมวก
หมวกนี่ผมจะจะสลับกันสองมีสองใบ
อ่า ค่ะ
อาจารย์ติดมาด้วยไหมอาจารย์ติดอาจารย์
บางทีมีงานบ่อยอย่างเงี้ย
เออ
ติดมาด้วยไหม
ติดมาด้วยอยู่ครับ
ด้วยเหรอ
เพราะ
เออ
อันนั้น
ว่าจะเดินทางไปต่างจังหวัด
อ๋อ
อ๋อ อาจารย์ติดหมวกมากเลยนะ
ใช่ฮะ
ครับ
แสดงว่าอาจารย์จะให้หมวกเหรอ
ให้หมวกด้วย
หมวกด้วยกับผ้าพันคอด้วยเอ
อ่า
อ
กล้าขอก็กล้าให้ถูกต้องครับ
กล้าให้นะ
อ่าขอทีมงานขอได้เลยฮะ
ใบนี้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่นี้เลยครับ
ใบนี้ให้
อาจจะมี
อืม
เลย
กลิ่นเหงื่อบ้างนะครับ
ฮะ
นะคะไหนไม่มากเหรออาจารย์
เพราะว่ายังไม่ได้ซักเลย
เยอะอยู่ฮะอาจจะเป็นคราบเหงื่อบ้างเปล่า
เดี๋ยวเป็นลม
เบาๆ
เดี๋ยว
เบา
อาจารย์หนูก็ไม่คิดเลยหนูก็ไม่คิดเลยว่าอาจารย์ก็
เป็นลมเป็นลม พอสมควร
<laughs> เอาให้หมวก
ๆอ่า
หมวกกับ
ให้หมวกกลับนี้เลยให้เลยครับ
อุ้ยจอดได้เลยอ่ะขอบคุณนะคะขอบคุณแทนคุณผู้ชม
เออ อ่า ได้นะอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ใครที่ส่ง
ด้วย
เอส เอ็ม เอส มาขอเพลงของปาล ประกาศิตนะครับผมนะฮะวันนี้ใครที่ขอ เอส เอ็ม เอส ใครที่ส่ง เอส เอ็ม เอส ขอเพลงอาจารย์ปานมามีสิทธิ์ลุ้นรับทุกคนเดี๋ยวทีมงานทำการแรนดอมนะฮะ
ครับ
เฮ้ย
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ครับผมนะฮะคุณผู้ชมครับนะฮะจากศิลปินรุ่นพี่ในวงการ
โอ้มีด้วย
มาเซอร์ไพรส์อาจารย์ปาล ประกาศิต ปาล ประกาศิต อาร์สยามคนนี้แหละ
เรียกได้ว่าเป็นการแก้แค้นดีกว่า
ฮะ
ตอนอาจารย์เป็นอาจารย์ดูแลงานเพลงโคกสับต่อว่ามากมาย
ฮะ โอ้
ใช่ครับผม
ศิลปินรุ่นพี่
อ่า
เขาจะมาสอนศิลปินรุ่นน้อง
เอาละครับผมนะฮะเดี๋ยวตอนนี้นะครับศิลปินรุ่นพี่ในวงการเนี่ยนะฮะเขาจะมีประสบการณ์ดีๆมาแชร์มาสอนรุ่นน้องนะฮะ
ต้องถึงขั้นสอนเลยนะ
ใช่ครับผมนะ
อ่าสวัสดีสองท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
อ่
ครับสวัสดี
กรธนก
า
ทางบ้านด้วยครับ
รอาสยามแล้วก็ยิ้มอาสยาม
ครับ
ครับผม
นั่นเอง
ผมเดี๋ยวเริ่มจากผู้ชายก่อนดีกว่านะฮะอ่า
ครับ
เออ
พี่กรณ์ฮะ
เมื่อกี้เมื่อกี้แอบดูตั้งนานแล้วนะ
ครับผม
ค่ะ
แอบดูนานแล้วกับการทำกับศิลปินรุ่นน้องเนี่ย
เออ
คือรู้สึกแบบ
จริงๆคุณต้องถามผมว่าผมเป็นพี่
คุณเจออะไรบ้างคุณเจออะไรบ้างคุณเจออะไรบ้างก่อนหน้านี้
ผมเจออะไรมาแบบก็ได้รับประสบการณ์มามากพอสมควร
ครับ
อาจารย์ปานทำอะไรให้คุณรู้สึกชีวิตนี้บ้าง
อ๋อถ้าพูดถึงเรื่องการทำงานก็ ไม่รู้ว่าอาจารย์แกล้งหรือว่า
เฮ้ย
ต้องการอะไรกันแน่นะบางทีว่าเครียดแค้นมากเลย
สมมุติอาจารย์ไม่ได้ยินเลยแล้วกันเออ
อืมยังไงฮะ
เครียดแค้นมากเลยว่าเวลาร้องเพลงก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะผ่านทันที
นั่นน่ะสิ เออ
เออ
ร้องคืนหนึ่งเป็นพันเป็นพันเที่ยวเลยทีเดียว
ทำไมไม่ผ่านอยู่นั่นแหละ สุดท้ายเอารอบแรก
สุดท้ายเอารอบแรกเหมือนเดิม
อันน่ะเห็นไหมเป็นอย่างเงี้ย
เออ เออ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 ไอ้อย่างพี่ก้อนมีอะไรจะบอกอาจารย์ปานบ้างครับผมเวลาไปทัวร์ทัวร์คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้
นี่คุณคุณเอา
ย
เมื่อกี้มารายการนี้นี่นี่
ให้เต็มที่วันนี้เขาเป็นรุ่นน้องแล้วนะ
เออ
นี่ทำอะไรเหมือนเมื่อกี้เหมือนมีการปล้นกันชัดๆเลยเมื่อกี้
ครับ
ทำไม
แอบดูกัน
ค่ะ
เออ
แต่ไม่ได้ดูศิลปินผมเลยนะเนี่ยศิลปินรุ่นน้องเนี่ยดูดูเชือกลงตรงรองเท้าเนี่ย
โอ้สบาย
ทำไม
ดูดู
เออ
มาก
ไม่ทำให้ดูดีเลยการ
เออคุณก็ไม่ได้ปล้นอะไรก็แค่ขอ
เออ
ครับ
มาสองอย่างให้คุณผู้ชมทางบ้าน
เอ อ
อ๋อเป็นเป็นของขวัญนะเนาะ
แหมเป็นของ
ฮะ
เอายังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ขวัญ ขวากฝากโอ้
ฝากด้วยละกันครับผม
อ๋อเลขไทยมั่งที่พลื้อเหรอ
ครับ
อ้าวฝากฝาก
เออ
ไอ้ไรอ่ะ
ฝากเลย
ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับไอ้
อ่า ครับ
เออ
ยิ้มเอายิ้มเอา
ยิ้ม
คือยิ้มมีเยอะมากเพราะเพราะอยู่มา
ฮะ
มันเครียดแค้นมากเลยนะ
นาน
ฮะ
คือแบบเออมีตังค์ให้นั่งรถเมล์ฟรีตลอด อันนี้เรื่องจริง
เออ
อันนี้เรื่องจริงค่ะ
จริงเหรอ
ก็คือไปแอบดูหนูขึ้นรถเมล์ฟรีด้วยอันนี้ถามเขาเลยอันนี้เรื่องจริง
อ๋อ
เหรอ
คือแบบเหลือน้อยก็เข้าใจนะแต่
อืม
เออ
ว่าหนูก็ต้องรอนานมากไม่ให้
เออ
อืม
ตังค์หนูไปเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ย ช่วง
เดี๋ยวนะ
อืม
นั้นลำบากมาก
เดี๋ยวนะคืออยู่ด้วยกันตั้งแต่ยิ้มก็ดูแลกัน
มห้ามหกอะค่ะนั่งรถจาก
อ๋อ
อืม
ปาจีนรถตู้มาอัดเพลง แล้วที่สำคัญมีอยู่ประเด็นหนึ่งแกก็ชอบพูดมุกให้หนูไปขึ้นเวทีประจำแล้วแกก็จะว่าหนูว่า
เออ อืม
เออ
เอ้ยทำไมไม่เอามุกอาจารย์ไปเล่น ไปเล่นแล้วไม่
เออ
อ๋อ
ขำโหเซ็งเลยเสียเลยเสียเลย หนูก็เอ๊ะ
เออ
แล้วพอหลังๆมานี้หนูก็เอาไปเอาเอาแปะไปด้วย
อ่า
อ่า
เออ แปะไปเพื่อที่จะไปขึ้นขึ้นร้องก่อนหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ฮะ
แล้วแกก็เล่นมุกนะคะ
เออเออ
เป็นไงครับ
อาจารย์บานขึ้นเวทีแล้วเล่นมุกยังไงฮาเลยดิ
โอ้โหย หากลิบเลย
หากริบ
หนูลงเวทีมาปุ๊บนี่เตรียมเลยค่ะ เป็นไงล่ะ
ว่า
กะใส่เต็มที่
ทุกครั้งนี่แบบลงรถมานี่ บอกแล้วมุกนี้พูดอย่างนี้ก่อนทำไมไม่พูดอย่างนั้น
เออ
เออ
ก่อน
เออ
ต่อว่าเราจังเลย
เรียงลำดับเหตุการณ์หน่อย
พอเล่นเองปุ๊บเป็นไง
เออ
พอเล่นเองปุ๊บกลิบเลยค่ะ หนูต้องหนูต้องขำดังๆหน้าเวทีให้รู้สึกว่าเอ้ยฉันขำอาจารย์อะไรอย่างงี้
<laughs>
เออ
คือแกไม่เคยคิดเลยว่าเหตุการณ์จริงเป็นยังไง
เออ
เออ
ว่าหนูตลอดเขียนคิ้วไม่เคยเท่ากันนู่นนี่นั่น
เออ
แต่จะขึ้นเวทีนี่สะดุดทุกทุกตลอดเลย
เออ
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 อ้าวเป็น
อ่ะ
จริงเหรอ
มุกเป็นมุก
ไม่ต้อง
อ๋อ
อ๋อเป็นม
มามุก
เป็นมุกเหรอุฮะ
ก
เป็นศิลปินนี่ต้อง
เป็นเป็นมุกนี่นิ้วเปิดเล็บเปิดเลยนะอาจารย์นะตอนสะดุดเนี่ยนะ
อ่ะ
เป็นศิลปินต้องรู้จักแบบสงบเสงี่ยมเจียมตัว
เออ อ๋ออันนี้อันนี้กำลัง
เออเออเฮ้ยเฮ้ย
เออ
แนะนำแนะนำ
ใจเย็นเย็นยิ้มยิ้มใจเย็น
เออเป็นเป็นเป็นน้อง
อ่าอ่าเห็นไหม
เป็นน้องใหม่ก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวเวลา
อ๋อต้องเป็นอย่างนี้
ยิ้ม
บอกว่าแต่งเพลงให้ใหม่หน่อยไม่ใช่แต่งแต่เพลงตัวเอ้ง
ยิ มยิ้ม
ช่วงนี้แต่งแต่เพลงตัวเอง
ยิ้มใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูก
คือแบบหนูโทรไปทีไรเพลงใหม่หนูอาจารย์นานละนานละ
เออเออ เอออาจารย์บอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังคิดเพลงของตัวเองอยู่เดี๋ยวใจเย็นๆโอ้
เออ
เออ
โหเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เป็นศิลปินมานี่ไม่เคย
อุ้ย
ยิ้ม
เฮ้ยอาจารย์
เลย
ยิ้ม
เป็นศิลปินอาจารย์เปลี่ยนไปเหรอ
มันพลาดไม่ได้แล้วนะ
เออ
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้มุกไม่ได้อะไรทั้งนั้นนี่จากใจเลยค่ะอึดอัดมานานมาก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะน้องคือคุณกรณ์บอกว่าตั้งแต่เป็นศิลปินเปลี่ยนไปเยอะเลยเหรอคะเปลี่ยนไปทาง
เปลี่ยนไปเยอะมากเปลี่ยนไปเยอะมาก
เปลี่ยนยังไง
ไหนยังไงบ้างคะ
ไม่ไม่เอาอย่างนี้ คือแต่ก่อนเรียกใช่ไหมคะ
อ่ะ
อ่า
เรียกหันเร็ว
อืม
เออ
เดี๋ยวนี้อาจารย์ปานหันโคตรช้าเลย
อ๋อเมื่อก่อน
อ๋อ
เออ
เมื่อก่อนอาจารย์ปานอาจารย์ปานหันไง
เมื่อก่อนอาจารย์ปาน เอ
อ่าแล้วเดี๋ยว
เออ
อว่าไงอย่างนี้
เนี้ย
เออแต่เดี๋ยวนี้อาจารย์ปาน
ได้แน่
อาจารย์ปาน
ยัง
ไม่ได้นอนง่วง
เออ
เอ
อ๋
ง่วงเออ
อ
อ
คิดงานเนี่ยคิดงาน
มัวแต่คิดมุกไงแป๊กไงหลายรอบ
เออ
เอ้า
ไม่ได้เลย
นะฮะอ่ะโยยิ้มครับผมนะฮะมีอะไรจะบอกอาจารย์ไหมครับผมนะฮะ
เออ
คือก็จริงๆแล้วอาจารย์เป็นอาจารย์ที่น่ารักมาก
อ่า
แล้วก็ดีกับพวกเราทุกคนเลยศิลปินที่อาจารย์ดูแลนะคะยิ้ม confirm แล้วก็ยืนยันแล้ววันนี้อาจารย์เนี่ยได้มาอีกหนึ่งความฝันนอกจากนักแต่งเพลงแล้วเชื่อว่าอาจารย์ดีใจไม่แพ้กันเป็นนักแต่งได้เป็นนักร้องเนี่ยคือเป็นอีกหนึ่งความฝันก็อยากจะฝากศิลปินหน้าใหม่เอ่อนักร้องบ่มนานนะคะ
โอ้ ค่ะ
<laughs> ปาล ประกาศิต ไว้ใน
โอ้ย
ศิลปินบ่มนาน
ดวงใจ
ฉายานี่ไม่อยากรับเลย
ไว้ในดวงใจด้วยนะมีสองซิงเกิลแล้วพันท้ายนรสิงห์แล้วก็อยากมีเมียน้อยนะคะต้อง
ครับ
ครับ
เออ
รีบฟังนะเพราะ
จ้า
เพราะ
ว่าถ้าหากไม่รีบฟังนี่สามเอ่อภรรยาอาจจะตีหัวก่อนนะคะรีบฟังให้จบเพลง
<laughs>
เออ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 
ครับอ่าพี่กรณ์นะครับ
ครับก็ ตั้งแต่อยู่กับอาจารย์มาก็
ครับ
มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต
ค่ะ
อืม
ตลอดเลยนะครับเพราะอาจารย์เป็นเป็นทั้งครูเป็นทั้งผู้ให้เป็นทุกอย่างสำหรับเราเหมือนที่ยิ้มบอกเมื่อกี้
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ซิงเกิลที่สองนะครับอาจารย์ดีใจดีใจ
อืม อืม
อืม
ดีใจมาก
สุดๆวันวันถ่าย เอ็ม วี หัวใจนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม
โอ้โห
เออ
แทบจะเป็นลม
นอนไม่ลงไม่หลับ
นอนไม่หลับ
จะเป็นลมโทร
อืม
ตั้ง
หาหนูเมื่อไหร่จะ
ค่ะ
นี่
มาโอ้โห
อืม
ค่ะ
สารพัด
ตื่นเต้นไง
ตั้งใจจะนอนแต่สามทุ่ม
ค่ะ แล้วนอนจริงๆ
เฮ้ยพรุ่งนี้หน้าตาจะสดใส
อ่า
อ่า
ตีห้ายังไม่หลับเลยตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> ตื่นเต้นมาก
จริงนะคะ
ครับ
ครับก็ฝากแฟนๆนะครับแฟนๆสบายดีทีวีทุกท่านนะครับที่ ชมรายการนี้อยู่นะครับบันเทิงมื้อเที่ยงนะครับหรือทุกๆรายการนะครับก็ฝากศิลปินบ่มนานนะครับปาล
ครับ ครับผม
โอ้
ประกาศิต อาร์สยามนะครับช่วย
โอ้ นี่
ครับ
เออ
นี่ดีนะ
เป็นกำลังใจโหลดเพลงนะครับแล้ว
เออ
ดีนะถ้า
ก็
ถ้าเกิดน้องพึ่ง น้องพึ่งอาสยาม
ค่ะน้อง
มา
หรือว่า
พึ่ง
ด้วย
วงเส้นเล็กมาด้วยนี่จะเล่นงานผมเยอะเลย
อ๋อ
เพราะผม
อ๋อ
ฮากว่านี้
คุมร้องทีสองคืน
อ่า
อ๋อ
ร้องทีหนึ่ง
รักเติมโปรนี่สองคืน
โอ้
อ่า
ครับ
โห
ร้องสองคืนคือได้ร้องร้องทุกคืนอะไรยังไง
แต่เอาคืนแรกเอาเสียงคืนแรกคืนที่
อ๋อ
อ๋อ
สองมาฟรี
หนักเลยนะฮะอ่าก็ฝากผลงานหน่อยครับอาจารย์ครับผมนะฮะกับ
ครับ
ครับ
ซิงเกิลสองเพลงเลย
ก็เพลงแรกพันท้ายนรสิงห์ครับ
ครับ ครับ
ก็เชิดชูความดีงามความซื่อสัตย์
ครับ
เพลงที่สองส่งเสริมความรักให้รักเดียวใจเดียวครับอยาก
ครับ
อืม
มีเมียน้อยครับ
ครับ
ค่ะ นะ งานเพลงทุกเพลงค่ะ อย่างที่เรารู้ๆกันทุกเพลงล้วนแล้วแต่มีความหมายในเนื้อในทั้งนั้นนะคะ
ครับผม สามารถ
คุณสามารถเอามาปรับคิดปรับ
ครับ
อืม
ใช้ในชีวิตจริงได้
ครับ
ใช่แล้วครับผม
จริง
ติดตามผลงานได้ทาง สบายดีทีวีนะครับแล้วก็
ๆค่ะ
สบายดีเรดิโอ แปดสิบแปดจุดห้า
ค่ะ
ครับ
รวมทั้ง YouTube อาสยามมิวสิกครับ
YouTube ได้ทั้งสามท่านเลยนะ
ครับผม
จริงๆแล้วช่องทางเหล่านี้
ใช่ขอบคุณทั้งสามท่านมากครับผมและศิลปินของเราวันนี้ปาล ประกาศิตและแขกรับเชิญพิเศษครับผมยิ้มอาสยามและกรธนกรอาสยาม
สวัสดีครับขอบคุณมาก
สวัสดีคร
ครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีคร
บ
น่ารักม
ับสวัสดีคร
ใช่แล้วนะ
าก
ับ
ครับผมนะฮะมิวสิกวิดีโอเพิ่งออกไปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานี่เองนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้หลายๆคนยังไม่ได้ดู
เออ ฟังให้จบ
เออ
ดู เอ็ม วี ให้เข้าใจ
ใช่
ไม่ใช่ไปเอาเพลงนี้ส่งให้เมียแล้วเมียตีหัวไม่ใช่นะ
ทึกทักทึกทักคิดเอา
<laughs> อ่ะไปฟังเพลงนี้ดีกว่าครับผมจากปาล ประกาศิต อาร์สยามกับเพลงอะไรครับอาจารย์
อยากมีเมียน้อยไม่อยากมีเมียมากครับ
อ่า
เอออยากมีเมียน้อยครับ
บันเทิงมื้อเที่ยง